เงิน ยี่สิบเอ็ด ล้านถูกเผาทิ้งต่อหน้าชีวิตล่าสุด แยมธมลพรรณ์ แต่งสามีได้เป็นคุณนาย อุ้มท้องแก่หนีเอาชีวิตรอด แม้ว่าจะหายหน้าหายตาจากหน้าจอไปพักใหญ่ แต่สำหรับแยมธมลพรรณ์ อดีตนางเอกละครพื้นบ้านหรือละครจักรจักรวงวงทางช่องเจ็ด ก็ใช้ชีวิตสุดแฮปปี้ ดุจเจ้าหญิงเลยทีเดียว หลังแต่งงานไปใช้ชีวิตคู่กับสามีนักธุรกิจ ต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่สาวๆหลายคนใฝ่ฝัน กับการมีสามีที่แสนดีตามใจทุกอย่าง โดยเราจะเห็นสาวแยมธมลพรรณ์ ได้บทบาทนางเอกในละครพื้นบ้าน หรือที่มักจะเรียกติดปากว่าละครจักรจักรวงวงซะเป็นส่วนใหญ่ แต่สาวแยมนั้นก็มีความสามารถมากมาย รวมไปถึงงานพิธีกร ที่เธอยังเป็นผู้ประกาศรายการของช่องมากสีอีกด้วย ต้องบอกเลยว่างานนี้หลังจากที่เธอได้แต่งงาน ชีวิตเธอเปลี่ยนไปเรียกว่าเป็นเจ้าหญิงเลย ซึ่งตรุษจีนที่ผ่านมาสาวแยมยังได้อั่งเปาจากสามีแบบซองใหญ่และแน่นมาก เอาเป็นว่าเรามาชมชีวิตล่าสุดของสาวแยมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีความสุขแฮปปี้ขนาดไหน ต้องบอกเลยว่านอกจากบ้านหรือที่เรียกว่าคฤหาสน์ก็ยังได้ จะหลังใหญ่โตมโหฬารแล้ว เธอยังมีคลังรถหรูให้ขับเล่นอีกด้วย แต่แม้จะร่ำรวยมหาศาลขนาดไหน เธอคนนี้นั้นก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว แถมยังต้องทนมองของรักของหวงถูกเผาไปต่อหน้าต่อตาอีกด้วย จากเหตุการณ์ที่รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งในอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คืออดีตนางเอกละครพื้นบ้าน ที่ซึ่งเธอกำลังตั้งท้องได้ห้าเดือน ต้องหนีเอาชีวิตรอดออกมา ตอนนั้นตกใจบอกสามีว่าไฟไหม้ แล้วรีบไปเรียกลูกคนโตกับพี่เลี้ยงที่อยู่ห้องติดกันข้างๆ เรามองไปที่เพลิงคือไม่สามารถวิ่งไปห้องพักของคนอื่นในครอบครัวได้เลย เพราะเปลวเพลิงสูงมาก มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนั้นใจเสียและขาสั่นมาก บอกตรงๆเลยคือคิดว่าลูกคนเล็ก พ่อแม่ สามีและพี่น้องในครอบครัวจะออกมาได้ไหม หรือจะถูกไฟคลอก ในขณะที่เราก็ต้องหาทางออกทางเดียวคือด้านหลังห้องน้ำที่เป็นป่า แล้วต้องปีนขึ้นไปเดินในป่าเพื่อหาทางรอด โดยทิ้งทรัพย์สินของมีค่า แทบหยิบอะไรออกมาไม่ได้เลยนอกจากมือถือ และภายหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงวันนั้น ก็ได้พบซากนาฬิกาของผู้เสียหาย ซึ่งเป็นของอดีตนางเอกสาว แยมธมลพรรณ์ มูลค่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ตกอยู่ในจุดที่เป็นห้องพักที่ถูกไฟไหม้ ในสภาพที่ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด เหลือเพียงกรอบโครงนาฬิกา จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน เรียกว่าเป็นการฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้